สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันพฤหัส ลูกค้าก็เงียบเงียบ พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางบ้านเฮาบ่แต่บ้านเฮาดอกทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็คือโรคระบาดของโควิด-19รู้สึกว่ามาแฮงประเทศไทยก็คืออันดับ3ของอาเซียนแล้วนะครับตอนนี้ มาแฮงคักอีหลีเนาะครับเนาะ เป็นห่วงสุขภาพพี่น้องทุกคน นะครับไปไสมาไสระมัดระวังโตนะครับที่ชุมนุมคนเยอะๆคันเว้นได้ก็เว้นครับหรือว่าถ้าเว้นบ่ได้เราก็ต้องป้องกันหนึ่งสวมถุงมือนะครับ ใส่ ผ้าปิดจมูกหรือว่า หน้ากากอนามัยนะครับ อย่าถอดนะครับอย่าไปอยู่ใกล้ผู้ใดที่ว่าที่มีสุ่มเสี่ยงเนาะอันนี้เป็นห่วงนะครับอ้ายพรคือกันตัดผมไปนำคิดไปนำนะครับใส่ถุงมือนะครับ ใส่แมสใส่ทุกอย่างนะครับที่ว่าเราป้องกันได้ก็บอกแนะนำลูกค้าพร้อมนะครับเนาะอ้ายพรก็สิมี แอลกอฮอล์ให้ลูกค้าล้างมือนำเนาะครับก่อนสิเข้าร้าน เอาพอถึง กับข้าวบัดนี้ ก็สิเที่ยงแล้วเนาะอีก20นาทีก็เที่ยงอ้ายพรเลยว่าสิพาเข้าไปครัวมื้อนี้ลูกค้าว่างเนาะครับสิเข้าครัวพาไปเฮ็ดกับข้าวอีกอย่างหนึ่ง ที่ว่าทุกคนต้องรู้จักดีว่ามันคือหยังเนาะครับเดี๋ยวว่าซั่นอ้ายพรพาไปเลยครับ ครับเมนูมื้อนี้ อ้ายพรสิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะ อันนี้คือหน่อไม้นะครับหน่อไม้ที่เตรียมไว้แล้วหน่อไม้ซื้อมาจากตลาดเนาะเป็นหน่อไม้ที่ว่าเป็น ขอโทษที่เอามือหยิบเนาะเป็นเส้นที่มันเฮ็ดไว้แล้วนะครับ อันนี้คือหน่อไม้นะครับ ซุปหน่อไม้ ต่อไปอ้ายพรก็สิมาเฮ็ดเป็นเครื่องปรุงนะครับ ก่อนอ้ายพรสิซุปอ้ายพรต้องแกงก่อนนะครับเราต้องแกงให้มันกินได้แล้วก็คือว่าแกงมันพอดีให้มัน กินได้ทั้งแกงทั้งซุปก่อนสิไปซุปต้องแกงก่อนนะครับอันนี้คือขั้นตอนแกงก่อนเนาะสิมีหยังอันนี้คือ น้ำดำๆมันเป็นหยังนี่ครับน้ำยานางนะครับน้ำยานางเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งก็คือ แก้ร้อนในเพิ่นว่าเนาะอันนี้น้ำยานางอ้ายพรก็สิปาดใส่หม้อเลย ใส่หลายใส่หน่อยก็ขึ้นอยู่กับหน่อไม้เนาะครับอุ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ใส่พอสมควรนะครับก็เฮาก็บ่ต้องใส่เบิดดอกมันหลายโพดเนาะ <coughs> อันนี้คือน้ำยานางนะครับน้ำยานางใส่หม้อแล้วนะครับ เฮาก็เอาหน่อไม้ลงได้นะครับเพราะว่าอันนี้หน่อไม้นี่มันสุกแล้วมันสุกแล้ว แต่ว่าเฮาสิไปแกงอีกเทื่อนึงก่อนเฮาสิซุป นะครับ พริกนะครับพริกที่เตรียมไว้พริกกับตะไคร้นะครับที่เตรียมไว้ที่อ้ายพรเตรียมไว้ ใส่ลงไป อันนี้ผงชูรสนะครับผงชูรสที่อ้ายพรใส่ในขวดไว้ นะครับเราก็เหยาะเขาลงไปใส่ น้ำปลา อ้ายพรสิเฮ็ดกับข้าวนี่สิใส่เทื่อเดียวกันเลยครับสิใส่ให้มันแล้วเทื่อเดียวสิบ่ เอาไปใส่เทื่อละอย่างเทื่อละอย่างเนาะ อันนี้คือปลาร้า ปลาแดก นะครับ จัก2ทัพพีพอนะครับ ใส่เกลือจักหน่อยนะครับเพราะว่าเราใส่ปลาร้าครับน้ำปลาไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราต้องไปแกงครับไปข้างเตาแก๊สแล้ว ส่วนผักที่สิใส่นำก็คือ มีผักขานะครับหรือว่าชะอมที่อ้ายพรไปเอามาเมื่อกี้นี้ชะอมนี่เอาอยู่หลังบ้านเองอยู่ข้างบ้านอ้ายพรต้นบักใหญ่เลย อันนี้ผักที่เอามาตลาดผัก มันสิกลิ่นหอมมันใบคล้ายๆผักชีเนาะครับ อยู่บ้านมันสิเอิ้นผักไส้แงะเพิ่นสิพาเอิ้นผักไส้แงะแต่ว่า อยู่นี่เพิ่นเอิ้นผักอิหยังอ้ายพรก็บ่รู้นะครับผู้ใดรู้คอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยว่าผักไส้แงะมันคือผักอิหยังเพิ่นเอิ้นเนาะ แต่สิใส่ตอนสิปรุงนะครับตอนเฮามันสุกทุกอย่างก็คือสุกแล้วเฮาจังสิใส่ผักอันนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปใส่เตาแก๊สให้น้ำมันเดือดเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอ้ายพรก็จัง ในการซุปมันสิมีหยังใส่อีกแน่อ้ายพรยังสิมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็รู้สึกสิแล้วแล้วเนาะอ้ายพรแกงแล้วแล้วเนาะอันนี้คือหน่อไม้ที่ว่าเตรียมไว้นะครับ <coughs> ส่วนที่อยู่ในหม้อเฮาก็ไว้ถ้ากินเป็นแกงก็ได้ส่วนที่ตักมาเป็นหน่อไม้ทั้งนั้นนะครับเฮาสิมาซุปนะครับ เตรียมครกไว้เฮาก็เทลงไปในครกนะครับ เฮากับเครื่องปรุงเฮาก็สิปกติธรรมดานะครับใส่ชูรสแหน่นิดนึงเพราะว่า เฮาใส่ไปแล้วเนาะเฮาก็บ่ต้องใส่หลายเนาะครับ น้ำปลานะครับน้ำปลา บ่ต้องใส่หลาย พริกนะครับพริกอันนี้สิเป็นพริกป่นนะครับพริกป่นเพื่อมันก็สิออกสีสันแดงๆจักหน่อยนะครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลาย <laughs> ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนี่ใส่ จักหน่อยใส่พอมันหอมเนาะครับมันสิมีกลิ่นหอมเนาะครับใส่เข้าไปจักหน่อยเนาะ เข้ากับสิ ตำนะครับตำบ่แม่นตำดอกยั่วนะครับ ยั่วจักหน่อยเนาะพอให้มันเข้ากันที่เครื่องเขาปรุงลงไปเนาะ ยั่วจักหน่อยเว้ยยั่วยั่วไปยั่วมาตำไปตำมาน้ำออกเนาะแม่งน้ำออกบักหลาย น้ำยานางเนาะครับอย่าไปคิดหลาย <laughs> ต่อไป ที่เราสิใส่ก็คือนี่ครับ เป็นถั่วลิสงป่นนะครับป่นบ่ต้องป่นให้มันแหลกคักเนาะครับ ถ้ามันแหลกคักมันก็สิ มันสิเป็นก้อนเพิ่นว่าให้มันพอส่ำนี้มันก็คือจั่งมันสิได้หอมนะครับเราใส่ถั่วลิสงเข้าไปแต่ถ้าผู้มักเนาะครับใส่หน่อยใส่หลายเนาะหลายพรสิมักใส่จักหน่อยมันสิมันๆแซ่บๆเนาะประมาณนี้เนาะครับ ต้นหอมนะครับที่เตรียมไว้ที่ซอยไว้ สวกแรกสวกแรกสวกแรก สีสันมันสิออกมาดีเนาะครับสีสันตอนนี้มันสิออกมาดีเพราะว่าเราใส่ถั่วใส่หอมใส่หยังเข้าไปเนาะครับ หอม <laughs> มันสิหอมออกมาเลยครับถือกินต้นหอมถือกินข้าวคั่วถือกิน ถั่วนะครับ เดี๋ยวให้พรสิซิมมันก่อน กะเป็นอันการได้ที่ เราบ่ต้องไปปรุงหยังหลาย เห็นเนาะที่เตรียมการไว้ พรก็ลืมเอาทัพพีออกมานะครับ นี่คือหน้าตาซุปหน่อไม้สูตรของไอพรนะครับ อันนี้ก็สิโรยจักหน่อยเนาะโรยจักหน่อย นี่คือหน้าตา มาแล้วครับวันนี้พี่น้องมากิน ซุป หน่อไม้นำกันซุปหน่อไม้ในไอพรมากินนะครับรับรองว่าแซ่บครับ ถ้ามีผัก สะระแหน่นะครับใบสะระแหน่โรยหนาจักหน่อย จังซี่เลยนะครับเพราะว่าไอพรก็บ่ได้ซื้อมาเนาะ ลืมเนาะครับลืมคักลืมแหน่แม่นใบสะระแหน่อันนี้คือแจงนะครับแจงที่ไอพรแจงนะครับแจงราคาที่มันเหลือกะเท่ากับสามารถเอามากินได้ครับสดน้ำสดหยังนะครับ ผู้ใด อยากเฮ็ดสูตรของอ้ายพรเด้อ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ รับรองได้ว่า การันตีว่าแซ่บคัก มีคนเคยกินของอ้ายพรหลายคนแล้วครับ สูตรซุปหน่อไม้สูตรของอ้ายพรนะ บอกเลยว่าแซ่บ ผู้ลางคนจะกินฮอดถ้วยฮอดจาน <laughs> ว่าอ้ายพรเฮ็ดหน่อยพอดพะนะ <laughs> ผู้ลางคนก็จะใส่เม็ดงานะครับเม็ดงาขั่วแต่ว่าอันนี้อ้ายพรบ่มีก็ต้องใส่แค่ถั่วนะครับใส่ถั่วก็โอเคแล้ว เอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง ผู้ใดว่างมาเขามานั่งร่วมอ้ายพรมากินข้าวของอ้ายพรมื้อนี้นะครับข้าวกะเที่ยง ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ แซ่บครับ เดี๋ยวอ้ายพรกินขอเวลากินข้าว เดี๋ยวอ้ายพรจั่งสิมาเล่าความแซ่บความนัวสู่ฟัง ครับในที่สุดก็ อิ่มนะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารซุป หน่อไม้ ถามว่าแซ่บบ่จั่งซี้เลยพี่น้องแซ่บครับ ผู้ใดอยากรู้จักสูตรจักหยังกะเข้าเบิ่งใน YouTube ของอ้ายพรนะครับเอาปรุงตามนั้นเลยนะครับว่าผู้ใดมักเผ็ดหรือบ่มักเผ็ด หรือว่าสิใส่อิหยังที่อ้ายพรเว้าไปนะครับ นั่นล่ะแซ่บนะครับเนาะ กะ มื้อนี้นะครับกะเมนูของอ้ายพรกับซุปหน่อไม้นะครับเดี๋ยวมีหยังหลายนะครับมื้อนี้กะนี่ล่ะ ว่างๆเฮ็ดกับข้าวกับน้ำลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นห่วงพี่น้องนะครับเป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะครับบ่ว่าตัวอ้ายพรเองหรือว่า พ่อแม่ที่ทางบ้านนะครับหรือว่าพี่น้องทุกคนที่ตอนนี้นะครับโรคระบาดนะครับโควิด -19 ขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพไปไสมาไสโดยที่บ่จำเป็นก็บ่ต้องไปนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้วบ่ว่าสงกรานต์เพิ่นอาจสิเลื่อนไปอันนี้อ้ายพรก็ยังบ่ทันได้การันตีปานใดเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับอยู่ดีมีแฮงนะครับผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับ อ้ายพรขอบคุณที่เข้าไปเบิ่งนะครับขอบคุณหลายๆแล้วก็ กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้อ้ายพรนำเลยนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับอ้ายพรก็มีส่ำนี้มาฝากนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย